ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกทุกท่านนะครับผม ก็โอ้โหอะไรเนี่ยครับเต็มไปหมดเลยนะครับ จอดอยู่ที่ปั๊มแห่งหนึ่งนะ <laughs> ตอนนี้ โอ้โหพอดีแวะเติมน้ำมันนะครับ นี่ครับเจอบัตเตอร์ฟรีครับหนึ่งอ่าแปดหนึ่งแปดนะครับ โอ้มีตัวใหม่เข้ามาเพียบเลยครับ แล้วก็มีนี่ครับอ่าชิมามาครับเอ๊ะแต่ทำไมเหมือนตัวมันแปลกๆนะ เออนะครับผมเหมือนตัวมันแปลกๆนะขออนุญาตลองจับดูก่อนนะครับ เหมือนตรงคอเนี่ยจะไม่เหมือนปกตินะอ่านะครับ เจ้าชิมามาตัวนี้นะครับ เจ้าม้ายูนิคอร์นเนี่ยนะครับ ม้ามีเขาเนี่ยนะครับ <laughs> โอ้โหเนี่ยครับ เหมือนตัวมันแปลกๆนะ ใช่หรือเปล่านะครับ เจ้ายูนิคอร์นม้าสายฟ้าเนี่ยนะครับตกลงมันเป็นม้าหรือเป็นตัวอะไรกันแน่ครับ อ่าน่าจะเป็นตัวพิเศษครับ เพราะว่าไม่สามารถจะ อีโว ได้นะครับ Power Up ได้อย่างเดียวนะ โอ้โหเดี๋ยวขออนุญาตลบเลยแล้วกันนะครับอ่านะครับ เป็นโปเกมอนพิเศษนะ มาเฉพาะช่วงนี้นะครับ แล้วก็มีเจ้าบัตเตอร์ฟรีนะ มาด้วยนะครับ เจ้าบัตเตอร์ฟรีนะอ่าก็เป็นโปเกมอนพิเศษเหมือนกันนะครับ มีโบสีขาวดำผูกที่ศีรษะนะครับ <laughs> ผูกที่หัวนะ <laughs> โอ้ น่ารักมากครับผม แล้วก็ก่อนหน้านั้นครับ ไปจับเจ้าตัวนี้ได้นะครับ เคอเรียนะครับอ่านะครับ เจ้าเคอเรียใส่หมวกนะครับ ก็ อีโว ไม่ได้นะครับผม พัฒนาร่างไม่ได้ครับ แต่ว่า power up ได้นะครับผม ก็เป็นตัวอีเวนต์ครับนะนะครับ มีริบบิ้นผูกที่คอด้วยนะครับ น่าจะเป็นคล้ายๆเดิมนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าต่างกันตรงไหนนะ เจ้าเคอเรียนะครับ อ่า เจ้าเคอเรีย อ้าวผมมีสองตัวเองเหรอ <laughs> อ่า มีสองตัวเองนะครับ นี่ครับ ชุดธรรมดาจะเป็นชุดขาวล้วนนะครับ แต่อันนี้จะมีอ่า มีเหมือนทักซิโดนะ อ่า นะครับ ติดที่คอด้วย แล้วก็มีหมวกด้วยนะครับผม เอาละครับ อ่า มีตัวอะไรอีกนะ วันนี้ก็จะมีอีเวนต์นะครับของที่เล่าให้ฟังเมื่อเช้านี้นะครับเมโลเอตต้านะครับ นี่ครับ ตามหาเสียงเพลงมาแล้วนะครับ จับโปเกมอนปกติ สามสิบ ตัวนะครับ ถ่ายภาพคู่หู แล้วก็วิวัฒนาการโปเกมอนใน quest แรกนะครับ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยจนถึง quest ที่ หก เลยนะครับ ก็จะได้เมโลเอตต้านะครับ ส่วนคนที่มีแล้วอย่างที่บอกครับ น่าจะนะครับ น่าจะเป็น candy แทนนะครับ น่าจะเป็น candy แทน แล้วก็ อ่ากลับมาที่ quest อันเดิมนะครับ อันที่เป็น quest พิเศษนะ เป็นสัปดาห์แฟชั่นนะครับผม ถ่ายภาพโคลิงชิมามานะครับ หรือทิปเมียน ทิปเมียนใช่ไหมทริมเมียน อ่า เจ้าทริมเมียน เจ้าหมาตัวใหม่นั่นเองนะครับ หมาขาวนั่นเองเนาะ ที่พบในธรรมชาติก็คือจับมาแล้วอย่าเพิ่งโยนบอลนะครับ ก็ถ่ายรูปก่อนนะครับ รางวัลตรงนี้คืออะไรเอ่ย เดี๋ยวขออนุญาตรับก่อนนะ โอ้โห เป็นเจ้า เอเนโคนั่นเองครับเอเนโคนะอ่าเจ้าแมวนะครับที่คลิปวิดีโอเก่าๆผมเรียกมันเป็นหมาเฉยเลยนะอ่านะครับเป็นเจ้าแมวสีชมพูนี่เองนะครับผม เอาละครับสกิตตี้ใช่ไหม <laughs> ตัวนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับมันน่าจะชื่อสกิตตี้นะ โอ้โหเอาละครับ โอ้ไม่ดีครับขออนุญาตลบเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะถ่ายอ่าเจ้าเคอเรียนะครับเอ้ยเจ้าเคอเรียเหรอเขาให้ถ่ายอะไรวะเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวนะครับทริปเมียนนะเจ้าทริมเมียนไม่ใช่ทริปเมียนนะครับทริมเมียน <laughs> ผมก็มั่วไปเรื่อยนะโอ้โห battle กับผู้ท้าชิงสายแฟชั่นอ่าแล้วครับนี่ครับนี่ครับอยู่เสานี่พอดีเลยนะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ battle กับเขาก่อนนะอ้าวโอ้โหเพิ่งจะหมุนเสาได้แล้วครับของเต็มเลยนี่ครับ อ้าวนะครับ มาดูกันครับว่าจะสู้เขาได้หรือเปล่านะผมมีก๊อต สองตัวนะครับกับการ์ดอนด้วยมาเอาละครับสบายมากครับ <laughs> ก็น่าจะเป็นอารมณ์เหมือนลูกน้องของแก๊งล็อกเก็ตนะครับผมอ้าวนี่ครับโอ้โหเป็นตัวทริปเมียนนั่นแหละครับจะเป็นฟอร์มไหนไม่รู้นะครับผม อีโว ไม่ได้นะแต่เขาเรียกว่า change form นะครับเป็นการเปลี่ยนฟอร์มไปเลยนะครับ ก็เป็นตัวเดิมนะครับแต่ว่าไม่ได้พัฒนาร่างนะครับแค่เปลี่ยนอ่าเปลี่ยนเปลี่ยนฟอร์มของร่างเฉยๆนะอ่านะครับเป็นสีสันตามภูมิภาคไปนะครับตามทวีปตามประเทศไปนะครับ อ่านจากชื่อก็น่าจะพอรู้นะครับผม เอาละครับเดี๋ยวขออนุญาตสู้ให้ชนะตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ไปถ่ายภาพเจ้าทริปเมียนกันนะครับ อ่านะครับอ่านว่าทริปเมียนผมว่าติดทริปเมียนจังเลยครับ <laughs> ทริมนะทริมเมียนอ่านะครับทริมเมียนนะโอ้โหอย่างเท่ครับ น่ารักเลยครับเหมือนพุดเดิ้ลแบบอ้าวมีกบด้วยครับ มีเจ้ากบรูการูใช่ไหมรูกากลูนะ <laughs> โอ้โหชื่อแต่ละตัวนะครับ เอาละครับน่าจะสบายๆครับตอนนี้แล้วก็ตัวสุดท้ายครับไม่น่ามีปัญหาเนาะก็ทำ quest กันให้เสร็จเร็วๆไวๆนะครับ quest ตัวนี้จะจำกัดเวลาด้วยนะครับผม น่าจะเป็น quest ที่จำกัดเวลานะครับ จำกัดเวลากี่วันไม่รู้นะเมื่อกี้นี่เดี๋ยวย้อนกลับออกไปให้เพื่อนๆดูใหม่นะครับน่าจะประมาณโอ้โหไม่ได้ผลเลยครับจะเอาตัวอะไรสู้กับมันเนี่ยเอาการดอนมาสิ เมื่อกี้ธาตุมืดตีไม่เข้าเลยครับเดี๋ยวลองดูว่าธาตุดินจะสู้ได้หรือเปล่านะ เจ้าการดอนนะครับโอ้โหก็ ใช้ธาตุมืดตีไม่เข้าเฉยเลยครับ โอ้ไม่ธรรมดานะครับเจ้าฟูกา ไอ้เจ้า กาจินะครับโอ้โหอะไรนะลืมชื่อมันแล้วเนี่ย ไอตัว หมาป่าหมาจิ้งจอกของเราเนี่ยนะครับผมอ่า ดูก่อนนะครับ โอ้โห อย่างโหดนะครับ อือ ตัวนี้ธาตุมืดสู้ไม่ได้ แต่ว่าธาตุดินสู้ได้นะ เออ นะครับ มันเป็นตัวอะไรวะ normal หรือเปล่าเนี่ย อ้าว เราจะกดท่าไม่ตายทำไมมันจะตายอยู่แล้ว <laughs> โอ้โห ไม่ได้เล่น พี วี พี มาหลายวันนะครับ ก็เบอร์เบอร์งงๆกับชีวิตเหมือนกันนะ <laughs> โอ้โห เอานะครับ เสียเวลาไปนิดหน่อยนะ ก็ไม่เป็นไรครับ Quest Battle กับผู้ท้าชิงสายแฟชั่นนะครับ ผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ยังเท่เลยครับ สีม่วงทั้งชุดเลยนะ โอ้ย ได้ของมาด้วยครับ เอาละครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ มีกบแถมมาหนึ่งตัวครับ เดี๋ยวดูก่อนเผื่อเป็น shiny โอ้โห กูเรกรูนะครับ กูเรกรูนะ กูเรกู โอ้โห ชื่อแต่ละตัวนะครับ ใครสำนงสำเนียงนี่ผมไม่ได้แล้วครับ ผมอ่านตามชื่อภาษาไทยนะครับ ใครอยากได้สำเนียงเป๊ะๆก็ไปเปิดดูในเพจได้นะครับ แนะนำเพจโปโกเทนเนอร์นะครับ ผมไปเลยนะครับ ผมเปิดได้เลยนะ มีคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ แล้วก็เทคนิคต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ผมโฆษณาให้โฆษณา <laughs> เขาเป็นเพจดังอยู่แล้วนะ เออ ขออ้างชื่อหน่อยแล้วกันนะครับ ผมไปหาข้อมูลจากในนั้นเลยเนาะ เอาละครับผม ต่อไปครับ ภารกิจสุดท้ายนะครับ ก็ไม่มีเจ้าตัวทริมเมียนเลยนะ อ่า นะครับ ทริมเมียนเลย เดี๋ยวผมถ่ายเจ้าตัวเคอเรียนี่แหละครับผม เคอเรียนะ เอาละครับ ไว้ทีหลังนะ ก็จอดอยู่ในปั๊มนะครับ ตอนนี้ นี่ครับ อ่า ถ้าเราหาเจ้าทริมเมียมไม่ได้ เราสามารถถ่ายรูปได้นะครับผม นี่ครับ ทุกวันนะครับ วันละสามตัวนะ ณ เวลานี้ โอ้โห เราไปอยู่ตรงยิม จะจับยังไงแล้วเนี่ย โอ้ย ตาย ไปไปอยู่ตรงโปเกสต็อปนะ นั่นไง จับโดนแมวครับ <laughs> เดี๋ยวขอขยับหน่อยครับ กดนั่นติดเสาอีก โอ้ยังไม่เอาได้ไหมครับ เพื่อนๆครับ ผมจะเอาทิมเมียนครับผม ทิมเมียนครับ อยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยครับ มันติดเสาพอดีเลย แล้วมันก็โดนแต่เสาอะ โอ้ย อะไรกันครับ อ่า จับได้แมวอีก โอ้โห เอาโยนแมวก่อนแล้วกันครับ เจ้าสกิตตี้ตัวนี้นะครับ โอ้โห จำชื่อถูกไหมล่ะครับ เนี่ย ชื่อภาษาอังกฤษมัน มันเรียกอย่างนี้ใช่ไหม นะ โอ้โห ตายเลยครับ ไปเกิดตรงเสาโปเกซาต็อปครับ อยากจะบ้าตายเนี่ยผมจี้อ้าวได้แล้วนะครับ เจ้าทริเมียนตัวแรกในโปเกเด็กซ์แน่นอนครับตัวนี้ เดี๋ <laughs> ยวขอเอา candy เยอะๆก่อนนะ เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับ อ่า นะครับ เย็นนี้นะครับก็จะมี อ่า อีเวนต์นะครับ เจ้าสกิตตี้ใช่ไหมตัวเมื่อกี้นี่แหละนะ แมวตัวเมื่อกี้นี่แหละครับ ช่วง สปอตไลท์นะครับ Spotlight Spotlight Day นะ <laughs> Spotlight Hour นะครับ Spotlight Hour <laughs> เดี๋ยวผมลืมครับ มันต้องถ่ายภาพก่อนครับ แหมจะจับซะ เป็นเรื่องเป็นราวเลยครับผมถ่ายก่อนครับนี่ครับ ถ่ายมา แล้วก็กดถูกครับ ต้องกดถูกด้วยนะ ถึงจะเรียบร้อย ถ้าถ่ายแล้วไปถอยหลังออกนี่ก็อดนะครับผมเรียบร้อยไปแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้ภาพมันลอยไปแล้วเนาะ ภาพมันลอยไปแล้วก็น่าจะสบายๆครับ ผ่าน quest แล้วแน่นอนนะครับผม เอาละครับมาเจ้าทริเมียนนะครับ ตัวแรกเลยใน Pokédex นะครับผม โอ้โห มาดู ซี พี กันหน่อยครับ ซี พี เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ไอ วี ไม่ดีเลยครับศูนย์ดาวนะครับ นี่นะครับเปลี่ยนร่างนะครับ ก็เราก็จะต้องใช้นะ Candy นะครับ ทั้งหมด ยี่สิบห้า นะครับ กับ Stardust หมื่นหนึ่งเลยนะครับ ในการเปลี่ยนร่างนะครับ ไม่ใช่ Evo นะครับ เป็นการเปลี่ยนฟอร์มไปเลยนะครับ ไม่ใช่พัฒนานะครับ ก็ คราวนี้เนี่ย มันจะ เป็นร่างอะไรนี่นะครับ ก็ต้องไปลุ้นกันนะเดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บ ตัวดีๆก่อนนะครับผมเพื่อที่จะเอามาเปลี่ยนร่างกันนะครับมา change form กันเนาะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะขอมาเปิด quest อันสุดท้ายก่อนนะโปเกมอนเต็มเข้าไปอีกครับ ขออนุญาตลบเจ้าทริมเมียนตัวเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จับได้เนาะอ่านะครับ นี่แหละครับ เพื่อนๆที่รับชมช่องของผมอยู่ก็จะเห็นอยู่ตลอดเวลานะครับว่าโปเกมอนผมเนี่ยชอบเต็มนะ <laughs> สะสมเยอะเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวต้องเปิด ไอ ดี เอา ไอ ดี เนี่ยนะครับเทรดเอาตัวดีๆเก็บไว้ก่อนนะครับ ตัวดีๆนี่หมายถึงตัวที่เป็น อ่าอีเวนต์ต่างๆนี่แหละครับ เก็บไว้เนาะเอาไว้ยืนยิ้มโชว์เพื่อนๆเท่ๆนี่แหละครับ ไม่มีอะไรหรอกครับผม เอาละครับ ตัวนี้ก็ลบเหมือนกันนะครับ มาจาก quest นะครับผมเอาละครับ มาดูอีกครับ ได้อะไรนะใน quest ที่หนึ่งนะครับ ปึ๊บอ้าวได้เจ้าชิมามาตัวเมื่อสักครู่นี้แหละครับ ที่เราจับไปนะครับผม ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ แล้วก็มีอะไรเพิ่มก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วจะได้อะไรนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ ต้องไปจริง ๆแล้วนะครับ กับเจ้าชิมามาตัวนี้นะครับ ไปไล่จับกันนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมีเจ้า อ่า เดี๋ยวถ่ายภาพเลยนะอ่านะครับจับอีกสักหนึ่งตัวก่อนนะอ่านะครับ จับอีกสักหนึ่งตัวก่อนนะปรึ้งนี่ครับมาอีกแล้วครับ เจ้าทริมเมียนนะครับผม อ่านี่ครับอืมท่าเดิมเลยครับผม <laughs> ท่าเดิมเลยครับ แต่ว่าโปเกมอนเต็มนะครับก็ไปลบชิมามาก่อนนะครับเอาละครับ ก็ลาไปกับเจ้าทริมเมียนตัวเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับอ่าขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะอ่านะครับ ตัวนี้กี่ ซี พี เอ่ย สี่ร้อย กว่านะครับ โอ้โห สวัสดีครับเพื่อนๆครับ